บอย ปกรณ์ไม่ทน แจ้งความดำเนินคดีแล้ว หลังถูกโกง จากกรณีนักแสดงหนุ่ม บอย ปกรณ์ ถูกมิจฉาชีพหลอกพรีออเดอร์ฟิกเกอร์ และโมเดลการ์ตูนสุดท้ายเชิดเงินหนี รวมเป็นเงินเสียหายหลักล้าน ก่อนหน้านี้ทางด้านเจ้าตัวเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อไว้ว่ากำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อไปดำเนินคดี ล่าสุดบอย ปกรณ์ออกมาอัปเดตความคืบหน้าคดีกับทางสื่อไว้ว่า เพิ่งเข้าแจ้งความดำเนินคดีคนโกงพรีออเดอร์โมเดล หวังเอาผิดให้ถึงที่สุด มูลค่าทั้งหมดที่คู่กรณีโกงผู้เสียหายคนอื่นรวมถึงตัวเองรวมๆกันกว่า ยี่สิบ ล้านบาทส่วนตัวโดนไปเจ็ดหลัก คาดว่าคู่กรณีคงมีปัญหาทางการเงินถึงทำการโกงแบบนี้ในช่วงสองปีที่ผ่านมา เพราะก่อนหน้านี้ยังรับพรีแบบปกติ ตั้งใจอยากให้คนผิดได้รับโทษขอให้ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำ เชื่อว่าใครๆก็อยากได้เงินคืนหากคู่กรณีเร่งคืนเงินผู้เสียหายทั้งหมด โทษหนักจะได้เป็นเบา ต่อไปนี้ถ้าจะซื้ออะไรคงต้องเช็คให้ดีๆก่อน